สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ OMG สุกซูเปอร์ 3ก๊กนะครับอยู่กับเส้นทางไต่สู่ Top เซิร์ฟนะครับทุกคน อ่ะวันนี้ผมจะมาอัปเกรดพลังของผมสักหน่อยครับทุกคนกดไปที่ challenge อันดับเลยทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ระดับ29นะครับทุกคนตอนนี้ผมก็พลัง1,200,000ละดันประมาณ1วันปะ ไม่ดันประมาณ6ชั่วโมงทุกคนจากเมื่อวานเนี้ย100,000แล้วผมก็เริ่มดูทุกคน อ่ะ อันนี้เลยทุกคนที่ผมเล่นจากเมื่อวานไงที่ผมลงคลิปไปทุกคนประมาณ130,000อ่ะผมก็ได้ตายไปประมาณ1,200,000เห็นไหม อ่ะแล้วผมพาไปดู ว่าผมอัปเกรดอะไรบ้างทุกคน ตอนนี้ผมเวล40แล้วนะตัวหลักผมก็ได้ของมาแล้ว เอาประจำตัวของตัวหลักผมซื้อทีละ5 เศษมาทุกคน อ่ะก็ได้มาส่วนบุญเองยังไม่มีนะทุกคน จิวยี่ก็ยังไม่มีทุกคนซุนเซ็กเลือกกล่องที่มันแจกมาทุกคน อ่ะ support ผมน่าจะใส่โค้ดหรือเปล่าไม่รู้มันใส่โค้ดได้หรือเปล่าหรือมันแจกจากกันเนี่ย อ่ะ ต่อไปครับทุกคน ตัวนี้ก็ยังไม่มีเหมือนกันนะจับคู่ ริบบองอันนี้ริบบองผมสุ่มมานะทุกคนอ่ะสุ่มมาจากตรงนี้เลย ลาองเล่าร้านเรากันเลยอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นริบบองนะ นี่แต่ผมอยากได้ตัวกำเหล่งว่ะ แล้วผมพาไปดูกำเหล่งทุกคน อ่ะนี่แหละทุกคนกำเหล่งผมก็อยากจะตัวนี้มาจับคู่นะทุกคนมันได้พลังเยอะมันจับคู่เยอะมากเลยทุกคน อ่ะ แล้วตัวนี้ผมจะรอเลือกตอน7วันหรือจะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน อ่ะแล้วผมจะมารับคนเข้าแคนด้วยนะทุกคน ตอนนี้แคนก็เต็มเปี่ยมอ่ะใครที่อยากเข้าแคนผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ทุกคนแล้วผมจะคัดคนเข้ามาให้ทุกคนโอเคปะคอมเมนต์ชื่อไว้ด้วยทุกคนผมได้รู้ด้วยว่าคือคนไหนโอเคปะ โอเคครับผม แล้วผมพาไปตีลานไปลองสักครั้งดีกว่าวะ มาดูความโหดของทีมผมว่าเฮ้ย เล่น6ชั่วโมงได้มานี้ก็สุดๆแล้วทุกคนผมปั๊มพยายามสุดแล้ว ดันพลังอะ เราเล่นเช้าเขาไปวันนึงไงโอ้โหผมแม่งลืมพลาดไปตอนนั้นใส่โค้ดไม่ได้ไปเล่นอีเมลเก่า เสียดายมากโอ้โหผมติดตาบอดแบบตัวหลัก ตีฟรีเลยครับพี่น้อง อ่ะทุกคนว่าผมชนะปะ ชนะถ้าทุกคนว่าชนะกด1ก็ได้ใต้คอมเมนต์ หรือว่าแพ้กด2ทุกคนอ่ะไม่เล่นก็ไม่เป็นไรครับทุกคนไม่ว่า อ่ะกดข้ามเลยทุกคน1 2 3โอ้ยชนะทุกคนพลังเขาน้อยกว่าก็น่าจะรู้แหละ โอเคครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็แค่มาอัปเกรดพลังนิดหน่อยสำหรับคลิปเส้นทางไต่สู่ Top เซิร์ฟนะทุกคนก็เป็นคลิปสนุกๆนะครับทุกคน อย่าไปซีเรียสสวัสดีครับ